เห็นแล้ววันนี้นะน้องเขามาเขาเห็นแล้วฉันตั้งแต่อดีตชาติเรา คนลูกมันลูกขึ้นนะแบบนี้นะลูกขึ้นแบบนี้ น้องเขาลาคนว่า
เอาลูกรับ ไหว้พระรับศีล
อุ้ยนะ
เอาเบิดแล้วบ่
น้องลาอัน
อืม
ไอ้ว่าฉันคนว่าคืออยู่มันเป็น
เอาน้ำให้เพิ่นหลับไปล่ะลูกเพิ่นที่ตาราง
เออนักษา
พ่อใหญ่
เออ
เราสิ่งนี้เห็นบ่
ไอ้
เราถึงเงินอยู่แล้วพ่อใหญ่เราถึง
เอาน้ำมาเล่ายากลูก
เอายาน้
โอ้
นี่ได้เอา
ำ
เอาพระ
ก็ของแม่พ่อเงินของบัญชีไปหลายตัว
นะโมตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
สีสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พออยู่ ใครจะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอ จุด จะไม่ดับสิ้นสุด ลงดอกนา หากว่าเรา มีทานศีลภาวนา ทั่ว โลกา เทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธ องค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ ภาวนา ว่า พุทโธ
มาลา
มา ดอกไม้หอมขอ นอบน้อมสัพพัญญู และครูน้อมถวายไหว้ในของ องค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์องค์คันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมปานมไว้ สู่นิกร
ดอ
ดอกซอนสันถือมา ทางจำปา และกันเก วิเศษกา นา อินทาวา และดาวเรือง สันเรียงไว้ เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลับ ของข้าเถิด
อิมิ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุท
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อะ
ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สั
สังฆังนามา มิ
นะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณาทายะ
นิ
อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ว่านขึ้นไปเดินจงกรมอยู่เท่า 18:30 น.ยังลงมาทำวัด ทำวัดแล้วไปนั่งประมาณ 19 นาฬิกาแล้วว่า19 นาฬิกากว่า30 นาทีนั่งไปหา4 ทุ่มบ่4 ทุ่มไปนอน นั่งสมาธิแล้วไปนอนนอนแล้วว่าตื่นมาทุ่ม ตี 1:35 ก็นอนหน่อยแค่ ตื่นมา
มือจะแบกว่าน
ตี 1นอนนอน
มือเอปูนว่านนี่
ตา นอนที่ยังมันนอนนอนดักแล้ว
โอ้ยหน้าดำปื้อๆมือนี้หน้าขาวปื้อๆเอ็ดปูนว่านนี้นะ
วันนี้ ลุกขึ้นมา
ว่าเดี๋ยวเอ็ดดอกบันไดเท่าไหร่
นอน นอน4 ทุ่มเป็นว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1นะ2 ชั่วโมงกว่าโอ้ยตาโตก็ว่านอนลึกง่วงจัง แต่ว่าเจ้าของ บ่ายตี 2ลงมาล่างบันได โอ้ยล่างยากมันแห้งปูนติดไปหมด ในไม่หาเด็กมาเสาะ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 ก็ร่องร่างร่องร่องร่องมัน แต่ ล่างแล้วพอดี แสงตะเวนเลยขึ้นหัวหามันคือแก่พอดีแล้ว ก็เลยไปยินบาท โอ้มันพอดีอยู่ดีหมด แล้วเมื่อก็นอนสมองกลัวมันมีมันตื่นเองนะถึงเวลามันตื่นเองนะ ว่าดีว่า ช่วง วางของพรรษา จอยมาเนี่ย เพราะว่าเดินสอดแจงเลย ว่าได้นอน เดินจากได้ทุ่มหนึ่งหอดแจกสอดแจงเลย ว่าได้นอนสอด มันสิจอยสอด สองของพรรษาว่าหันกับเฮ็ดอยู่ว่าหันหลังจากออกพรรษามา อยากสอดแจงเพื่อน เดิน มันบ่ได้อย่างนี้ว่ามันเฮาบ่ดูซื่อๆว่าได้ได้เฮาเป็นพระปฏิบัติ มีศีลตัวนี้ได้โยมขอโยมเมียเฮาก็แพ้ไปเพิ่น พอเฮาสิได้เฮาก็แพ้ไปเพิ่นเพราะว่า ศีลบริสุทธิ์จากพระมันสิศีลสมาธิ เดินจงกรม เดินจงกรมยืนก็เดิน นี่ละสำคัญเดินสมาธิให้ได้ตามบท ศีลนั่นได้มันก็โยมเมีย เขาบ่ได้ตัวนี้ให้โยมเมีย ตายไปนี่ ไปใส่เขาโยมพ่อโยมเมียทุกเม็ดเลยพระสิบอกเมื่อ มันต้องศึกษาพระบวชเข้ามา
แม่ เนี่ยคือจะเรียนขึ้นน่ะเออเบิ่งอยู่
เตะ เตะหนีโยมพ่อโยมแม่ไว้ขาดเฮา
แม่
สันเฮาสันเขาแล้วเฮานอนบ่มีประโยชน์ บ่มีประโยชน์เลย นอนบ่มีประโยชน์มันต้องภาวนาให้โยมแม่เพราะว่าเฮาจังสิใส่เขาเพิ่นว่าเฮาได้เฮาเวลาเฮานั่งสมาธินั้นก็แผ่ไปเพิ่น สาธุเอาก็กล่าวคำขึ้นมาสาธุขอเทวดาขอพระอินทร์ได้ยมพบาลเป็น หลักฐาน ข้าพเจ้าบำเพ็ญมา10 พรรษา ขอให้บุญกุศล ที่หลวงตาบำเพ็ญมาขอบุญจากจิตใจของหลวงตา ขอให้โยมพ่อโยมแม่ที่ใส่บาตรมาจังหัน มาวัดมาว่าให้ได้ทุกผู้ทุกคนบุญบารมีของหลวงตา แผ่ไปเลย บอกคนไปมา แต่ว่ามีตัวนี้ ก็ ต้องนรก ที่บอกตรง ขันว่ามีบอกมีศีลสมาธิเรียนมันได้บริสุทธิ์ ศีลหานุ่งเมียมันได้อยู่แล้วก็ได้หาข้อกันตามข้อ ว่าผู้ใส่อาจารย์ผู้หนึ่งยั่วซอยครับ ฝ่ายมันว่า ซื้อสินหาได้ว่า โยมก็ถือว่าได้ ผู้ก็ถือว่าได้สินหา บอกเรา ผมยอมรับผมถือว่าได้ครับสินหา อาจารย์ก็ถือว่าได้ยังมาเทียงผม อาจารย์ก็ถือว่าได้ใครก็ถือว่าได้ครับผมติเถียงเลย หนึ่งอาจารย์เดินไปบิณฑบาต อาจารย์ต้องเหยียบสัตว์มีชีวิต บาปครับฉันถือว่าได้แน่นอนแต่คน แม้แต่อาจารย์ที่พวกไปบิณฑบาตมาสันนางสมาธิอยู่หันเป็นเดือนนั่นจะถือศีลใดครับ หันยางไปเชื่อรอดร่ำไปเหยียบหมดเหยียบตัวมันต้องตัวสำคัญอาจารย์ ชีวิตอยู่ในท้องเขามีจักชีวิตเป็นพันๆชีวิตของเรา นี่อีกสิ่งอาจารย์มัน จะมาแปลเราคงซ้ำ ใจเรา เอาต้องพิจารณาเอาบวชมาต้อง พิจารณามันก็อยู่ไกลได้โยมเนี่ยศีล ในจิตใจมันนำเข้า อาวุธบารมีอยู่นำเข้าธรรมะอยู่นำเข้ามันสิอยู่กับเข้ามันแล้วแต่เข้าเสียเอาบ่ แต่เข้าบ่เฮ็ดเอาก็ มันก็จบเป็นจากภาคเลย มันได้ก็ได้ อย่าไปกินเขาเป็นเชื่อ กินเขาเป็นคือได้เองกันได้ก็ได้มันเป็นเนี่ยเนี่ยถ้าต้องคิดก่อนนะความทุกข์มันมาจากไหน เหตุไหนมันมาจากวันไหนความทุกข์ในต้องค้นให้มันพอ ความทุกข์นี่หนึ่งอายุแม่นี่เอา เย็บก่อนนี้ก่อนถึงซ้ำนี่ว่าเย็บมือถึงมือเดียว เย็บจากดินมาก นั่นนะมันหนักบ่ ขันหนักถึงนั่นว่าคือความสุข ความทุกข์ การว่างลงเนี่ย มันเบามันบางนั่นก็คือความสุขคนนี่มันได้ ต้องปล่อยว่างตัวนั้น พระห้องพระบาปร้ายเขาโยมนี่โยมไงอย่าไปลืม ที่บอกตรงๆเลย อย่าไปกินเขาซื่อๆบาปร้ายนึกปั้นซ้ำนี่โยมเมียใส่บาตรนับว่ามันนี่จักเม็ดเจ้าจะไปใส่สาจักเม็ด จะตายไป ว่ามันเหนื่อยเนี่ย โยมเมียเขียนนะ รับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมม สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมะนังวิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปะมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุภันเต
ยะถาวะเทวะหะปุระปะริปุเรนติสะสะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตะราโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาสนาเสนิสานิจังมุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมะวัฏันติอายุวันโนสุขังวะลัง ภะวะโตสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะโตสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะโตสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสติ ภะวันตุเตอิทังเมสัพพสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้เจโยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักรักบ้านเจ้าป่าพระนาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันทธานิ มายังพันเต อามุสามะ พามุกิจามยัง พามุกะลนิยา
ยัสสะทาตุหิกะตังมัญญาทา
สาธุภันเตสาธุภันเตสาธุภันเต
ตั้งไหมตั้งเลย อาจารย์ไหนเนี่ย ไปหาหรือเปล่า ไปก่อน
ได้นะ
ไปก่อน ก็จะไปก่อน
ค่อยไปค่อยไป ไปไวได้
อาจารย์ นั่งเพิ่งเมื่อไหร่
เอาเก้าอี้มานั่งทำงานแจกได้นะเอาเก้าอี้มานั่งได้หรอกได้
ไป สังงานเขาถึงมาที่สมมติ
เป็นคนแล้ว
แต่เขาเนี่ยที่ตั้งเลย